สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเรานะ เจ้าเน
ครับ
นะครับ อดีตแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างเล่าประวัติให้ฟังนิดนึงครับ
ก็พอดีกลับมาชก แล้วก็ไฟต์ล่าสุดชกอ่า บี เค เอฟ ซี ก็ชนะน็อกไป แล้วก็กลับมาอีกรอบก็มีรายการที่ประเทศเกาหลี
กำลังจะมีรายการที่เกาหลีนะ
วัน กำลังจะมีรายการที่ประเทศเกาหลี ก็วันที่สิบห้า
เดือน
สิงหา
ครับ
ก็ฝากทุกคนหรือแฟนคลับ ทุกคนที่เคยติดตาม ก็กลับมาติดตามแล้วก็ดูผลงานด้วย ช่วงนี้กำลังฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสิงห์มนัสศักดิ์นะครับ หรือค่ายพี่โอนะครับป้าไฝนะครับ ครับ
ต่อยกติกาอะไรครับสิบห้าสิงหา
อ๋อก็จะเป็นเอ่อเหมือน World World Championship อะครับ ก็จะเป็น ดับเบิลยู บี ซี ครับ เป็นเหมือนแบบใส่นวมนะครับ อันนี้นะครับ สวมนวม
เท่ากับเป็นกติกามวยสากลกลับมา turn pro อีกครั้งหนึ่งนะ
ใช่ เป็นการมวยสากลอาชีพ เหมือนกลับมา turn pro อีกรอบ
ครับ
ครับ
แต่เป็นการชิงแชมป์มวยหญิงด้วยใช่ไหม
ก็น่าจะน่าจะเป็นการชิงแชมป์ชิงแชมป์พี่
อืม
แต่ว่าไม่รู้ยังไม่ทราบว่ากี่ยกสิบยกหรือหรือหรือหกยก
คือตอนนี้ทางต่างประเทศเกาหลีเขาติดต่อเรามาแล้ว
ติดต่อแล้ว confirm แล้วครับ confirm แล้ว
อ๋อโอเค
confirm แล้ว
เอาเล่าประวัติให้ฟังนิดนึงเนกอุษณากรเนี่ยเป็นแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี มวยหญิงสองสมัยนะ
ครับ
รุ่นซูเปอร์ฟลายหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์กับรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดนะ
ครับ
อดีตอ่ะเราเคยเป็นแบบนี้แล้วเราก็ไปรับราชการเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็กลับมา turn pro อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
ล่าสุดนั้นเราไปต่อย บี เค เอฟ ซี แบบกติกา
อ่า
มวยไม่ใส่นวม
มือเปล่า
เอาเป็นว่าเราฝีไม้ลายมือเราดี
ฮะ
รูปร่างเนื้อตัวเราก็ยังดีอยู่นะเนี่ยอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอโปรโมเตอร์เนี่ยเขาเห็นว่าเราเนี่ยกลับมาดีแล้ว
ฮะ ครับ
ให้โอกาสเรากลับมา turn pro อีกครั้งหนึ่งเพราะเราเนี่ยสามารถสร้างเรตติ้งให้รายการเขาได้
ครับ
และเกาหลีตอนนี้เขาก็บูม ดับเบิลยู บี ซี ด้วยนะ
ครับ
โอ้นี่ถือเป็นมวยแม่เหล็กคนหนึ่งที่ทางวงการมวยโลกต้องจับตามอง
ครับ
ส่วนคู่ชกรู้หรือยังว่าเป็นใคร
อ่าน่าจะเป็นเกาหลีเหมือนกันเอ่อมวยเกาหลีแต่ว่ายังไม่ทราบยังไม่เห็นหน้าตาครับแต่
ครับแล้วรุ่นอะไรครับที่เขาติดต่อให้เราไปต่อย
อ่าเป็นอ่าห้าสิบเก้ากิโลพี่
ครับ
ประมาณร้อยสามสิบอ่ะร้อยสามสิบครับครับครับ
อ๋อ แล้วปัจจุบันเนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
อ่าตอนนี้เนี่ยเกินมาอยู่สามโลครับ
ครับ
ประมาณหกสิบสามไม่เกินหกสิบสี่น้ำหนักก็เกินอยู่ประมาณสามโลอ่ะไม่เกินสี่โลครับ
อ๋อ
ซ้อมก็น่าจะลง
ครับ
น้ำหนักก็ทำถ้าจริงๆแล้วห้าสิบเก้าก็ทำประมาณอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์ก็น่าจะน่าจะลงครับครับ
ครับ อยู่กับป๋าไฝนะครับ คุณมานพเอี่ยมท้วมนะ
ใช่คุณมานพเอี่ยมทวง
ค่ายมวยสิงห์มนัสศักดิ์ถามจริงๆถามจริงๆนะซ้อมทุกวันไหม
ใช่ครับ ช่วงนี้ซ้อมทุกวันครับแต่แต่ก่อนหน้านี้ก็ก็ทำร่างกายไว้ประจำแต่แต่ว่ายังไม่ได้จริงจังแต่ว่าพอรู้ว่ามีรายการก็ก็ซ้อมประจำเพราะว่ามันมันกินนอนที่ค่ายอะพี่คือมันไม่ซ้อมก็ยังไงอยู่ก็คือตื่นมาก็เห็นเวทีแล้วมันก็ต้องซ้อมต้องออกกำลังกายอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องซ้อมทุกวันอ่ะ
อย่างล่าสุดหน่อยต่อย บี เค เอฟ ซี กติกาสามยกใช่ไหม
ห้ายกห้ายก
ห้ายก
ห้ายกครับ
แล้วยืนถึงระยะห้ายกเลยไหม
อ๋อ บี เค เอฟ ที มือเปล่ายืนไม่ถึงยืนได้ยืนได้สามยก
น็อกเขาใช่ไหม
น็อก
อ๋อ
ครับ ก็ก็ฝากติดตามทั้งทั้งสองอย่างอ่ะแล้วก็ บี เค เอฟ ซี ด้วย บี เค เอฟ ซี น่าจะเป็นไฟหน้าน่าจะเดือนตุลา
ครับ
ครับก็ก็เรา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 เสพในความเขาเรียกการต่อสู้อ่ะเราชอบทั้งทั้งมือเปล่าทั้งสมนวมแต่แต่การกติกาแล้วก็ การต่อสู้มันมันในอีกในรูปแบบหนึ่ง ครับ มันอ่าอย่างแบบเป็นสากลอาชีพมันก็จะ safe หน่อยประมาณนี้ครับครับแต่เราเราชอบเฉยๆเราชอบในในแบบนั้นพี่ครับ
ตอนนี้เนอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้ก็สามสิบสี่สามห้าแล้วพี่
อืม
ครับก็มีเวลาอยู่ไม่เกินห้าปีที่ที่จะถ้าที่จะโชว์ผลงานแล้วก็ จะโชว์ความสามารถที่เราเหลืออยู่อ่ะเหลืออีกเหลืออยู่ที่เราจะจะทำให้แฟนคลับหรือ เอฟ ซี อ่ะ ติดตามได้แล้วก็ยอมรับเราในในมุมหนึ่งในจุดหนึ่งครับ
ครับ ครับ
ครับพี่
ถ้าพูดถึงตอนนี้นะอายุสามสิบสี่นะ
ครับ
กับตอนที่สมัยเราได้แชมป์โลก
ใช่พี่
รุ่นร้อยสิบห้าร้อยสิบแปดนะ
ใช่ครับ
ถามว่าตอนนี้ ความสมบูรณ์ของเราเมื่อเปรียบเทียบกันในอดีตเนี่ยถ้าในอดีตร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เราสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์
ครับ ตอนนี้เหรอเนว่าตอนนี้สมบูรณ์กว่าเยอะ
อ่า
แล้วก็เนเนสามารถเลยถ้าเนซ้อมมานะเนซ้อมเนสามารถกล้าท้าทั่วโลกเลยใครก็ได้
ครับ
ในเวทเดียวกันใครก็ได้แล้วก็เจอกันได้ครับ
อ๋อแปลว่าหนึ่งไฟเรามีแน่ๆ
มีแน่นอน
ครับผมแล้วก็เราอยู่กับตัวเราเองเรารู้ตัวเราเองดี
เรารู้ตัวเราดีว่าเราเราเราแค่ไหนเรามั่นใจแค่ไหนแต่ว่าพอกลับมาครั้งนี้มันมันมีพลังที่ในความเป็นบวกอะเยอะมากกว่าลบพี่ มันมีพลังมันมีพลังที่เราว่ามีเรามีความสามารถเยอะเยอะกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนเราเรามั่นใจแต่เรายังขาดอะไรเยอะอย่างร่างกายเราก็มันยังไม่เหมือนมันยัง ประสบการณ์มันยังไม่โอเคแต่แต่ในระดับหนึ่งเมื่อก่อนเราก็ว่าเราโอเคนะแต่พอมามาครั้งเนี้ยเหมือนว่าเราสมบูรณ์ทุกอย่างที่เราพร้อมที่ไปเผชิญไปสู้
ครับ
ไม่ว่าต่างประเทศหรือในประเทศ ครับก็มั่นใจนะ แต่ไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งเสมอแต่เรามั่นใจถ้าถ้าซ้อมถ้าถ้าตั้งใจซ้อมทำหน้าที่น่าจะน่าจะไปได้ไกลแล้วก็น่าจะกลับมา มีโอกาสมีคลาส up เวลตัวเองขึ้นเยอะกว่าครับ
ตั้งเป้าไหมว่าเราจะกลับมาเป็นแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี หรือสถาบันอื่นอีกครั้งหนึ่ง
ก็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 มีความหวังนิดๆแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้หวังที่แบบต้องเอาให้ได้อะไรเงี้ยพี่แต่ว่ามีความหวังว่าถ้าเราตั้งใจน่าจะทำได้น่าจะไม่มีปัญหา
อ่า
ถ้าถ้าเราฟิตดีๆฟิตซ้อมดีเพราะว่าการกลับมาครั้งนี้มันเป็นพลังบวกเยอะกว่าแล้วก็เรามั่นใจกว่าเดิมเยอะครับ
ถ้าสมมติว่ามีโอกาสได้ชิงแชมป์โลกรุ่นไหนเหมาะสมกับเราในวัยขนาดนี้
เนี่ยก็ประมาณ เอ่อ ห้าสิบเจ็ดอัพอะพี่
ครับ
คือได้หมดเพราะว่าแต่ว่ามันห้าเจ็ดมันต้องใช้เวลาพี่เข้าใจป่ะ
ครับ
คือมันต้องใช้เวลาเพราะว่าน้ำหนัก พอเริ่มอายุเยอะมันการลดน้ำหนักคือเราไม่อยากไปไปไปผ่อนเวลาไปชิงอ่ะแล้วมันจะผ่อนปลายเราเราจะไม่เอาแต่เราเอาที่ที่เราทำได้เลยอาจจะขาดเกินไม่เยอะอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
โอเคเท่ากับว่าตอนนี้ เอาห้าสิบเก้ากิโลหกสิบกิโลก่อน
ใช่เป็นเป็นยืนพื้น
นะครับแล้วในอนาคตก็ค่อยว่ากันไป
แล้วค่อยว่ากันถ้ามันมันโอเคเราค่อยค่อยว่ากันถ้ามันมีโอกาสชิงแล้วหรือว่ามันมีโอกาสที่ชิงแล้วมันอ๋อมันต้องลดแหละแล้วจังหวะดีเงี้ยเราก็ค่อยลงมาครับพี่
ครับ
ครับ
เป็นคนที่ไหนครับ
ในเป็นคนโคราชนะครับพี่ครับ
อ่า
ครับ
โอเคฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยให้กำลังใจเรานิดนึง
ก็ ก็ฝากถึงแฟนชาวไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทุกทุกทุกท่านนะครับให้เป็นกำลังใจให้ก็มาครั้งนี้ก็จะทำให้ดีที่สุดทำที่เราทำได้ทำเพื่อเป็นตัวแทนของประเทศไทยแล้วก็ทำชื่อเสียงให้ประเทศครับแล้วก็ นั่นแหละครับประมาณนี้ครับ
จำสถิติตัวเองได้ไหมต่อยกี่ครั้งแพ้ชนะอะไรยังไงคร่าวๆ
อาชีพเหรออาชีพ
ครับ
อาชีพน่าจะ ไม่ถึงสิบอะพี่แล้วก็ อ่ามีแพ้สองครั้ง
ครับ
ไปไปแพ้ต่างประเทศ
ครับ
ครับแต่ช่วงนั้นมันก็ถามว่ามันแพ้ไหมมันก็แพ้แหละแต่ว่าเราเราไม่ได้มาแก้ตัวแต่ว่าเราก็แพ้เราก็แพ้แหละแต่ว่ามันเป็นที่เราที่เราฟิตซ้อม เราสบเราประมาทเกินเราเรามองข้ามในจุดนั้นแต่ประสบการณ์ตอนนั้นอ่ะมันสามารถดึงเรากลับมาให้ให้เรา
ครับ
ให้เราพัฒนาขึ้นมากกว่า
ครับโอเคขอบคุณครับอุษณากรเจ้าเนนะครับที่ให้เวลากับรายการเราขอบคุณครับ
โอเคครับพี่สวัสดีครับ